เจ้าจะพาสุมามานไปจากที่นี่ไม่ได้ท่านน้าบอกเอาไว้แล้วถ้าหากว่าข้าเจอสุมามานที่ไหนให้ทำเมียได้ที่นั่น
เจริญชัย สุมามานคือสมบัติของข้ามังลาย เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก
ถึงแม้ว่า
หลีกทางข้าไปเถอะ
ถึงข้าจะสู้ไม่ได้ ข้าก็ยอมตาย
งั้นเข้ามา
มังลาย ฉันสู้ไม่ได้หรอกมังลาย
อยู่อย่างนี้นะ สุมามาน จะไปกับใครไม่ได้ทั้งนั้น ในฐานะที่กูชเวลองเป็นกษัตริย์ ขอใช้สิทธินี้ เรียกสุมามาน เข้าหลวงไป
ไม่ได้ไม่ได้ พระองค์ท่านไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกสาวของเกล้าของฉันอยู่แล้วพะยะค่ะ องค์หญิงสุรัตน์บดี พระสวามีขององค์หญิง พากลับไป ไอ้เจเดชาย สุมามานเมียมึง พากลับบ้าน
สุมามาน
เป็นบ้าอะไรอ่ะเลิกขังฉันทีได้ไหม จะไปไหนก็ไป
สุมามาน
ตัวมัน อะไรกันเนี่ย ทหาร มีใครอยู่แถวนี้บ้าง
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่านมีอะไรเพื่อ
ภายในเมืองมีแต่เรื่องวุ่นวาย ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ พาข้าไปที่ไหนก็ได้
จะไป
ไป
จะไปเหรอ
ไปสิวะ
เชิญพระเจ้าค่ะ ประมาณ ขึ้นไปทำไมเรามันสูง
สูงที่ไหนแล้ว
ลงมาเดี๋ยวหล่น
บนเนี้ย อากาศดีมากเลยนี่
นี่ก่อน
ว่าไปแล้วข้าจะไปลองขอบใจเจ้านะ
โอ้
ที่พาข้ามาที่นี่
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
เมื่อยามที่ข้า ได้ชมนกชมไม้ ก็ทำให้ข้านะ